วันนี้นะคะผึ้งจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมปาท่องโก๋กันค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะผึ้งได้สอนวิธีการทำสังขยาใบเตยไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำปาท่องโก๋ทานคู่กับตัวสังขยากันค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งกรอบนอกนุ่มในนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะคะ สามารถทำกินหรือว่าทำขายเป็นอาชีพได้เลยค่ะท่านั้นเราไปเข้าครัวนะคะ เตรียมส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำได้เลยค่ะส่วนผสมนะคะจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำเปล่านะคะ มีไข่ไก่ มีน้ำตาลทราย มีเกลือ มียีสต์ มีผงฟูเบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์วันนี้ผึ้งใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าเหมาะมากสำหรับการทำปาท่องโก๋นะคะ แป้งกรอบนอกนุ่มในเลยค่ะเพื่อนๆผึ้งจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อยู่ที่ 250 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 40 กรัมนะคะ ยีสต์ 1 ช้อนชาค่ะ เบกกิ้งโซดาอีก 1 ช้อนชานะคะ ผงฟู 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใช้เกลืออยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนนะคะทุกอย่างนะคะ คนคนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเติมไข่ลงไปค่ะ ผึ้งใช้ไข่เบอร์ 3 นะคะ 1 ฟองค่ะ ลงไปนวดกับตัวแป้งนะคะ แล้วถึงค่อยเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำเปล่าผึ้งใช้อยู่ที่ 120 ml นะคะ แล้วก็นวดผสมกับตัวแป้งค่ะ นวดไปเลยนะคะ แล้วเติมน้ำมันพืชลงไปอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นวดจนมันไม่ติดมือไม่ติดภาชนะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งพักแป้งไว้ 4 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะเอาแป้งมานวดต่อค่ะ เห็นไหมว่ามันขึ้นฟูเป็นฟองอากาศแบบนี้นะคะ เราจะเอาแป้งสาลีใส่ลงไปนะคะ นวดเพื่อป้องกันไม่ให้มันติดมือนะคะ นวดไปเรื่อยๆ จนแป้งมันเนียนเลยนะคะ เพื่อนๆพอนวดเสร็จแล้วนะคะ ผึ้งจะใช้ที่รีดแป้งนะคะ รีดแป้งให้มันเป็นแผ่นบางนะคะ แล้วถึงก็ตัดเป็นเส้นๆนะคะ กะเอานะคะ เพื่อนๆใช้มีดนี่แหละค่ะ กะเอานะคะ แล้วก็ตัดเอานะคะ ตามขนาดที่เราต้องการค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะโรยแป้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันติดกันอีกรอบนะคะ แล้วก็เราจะตัดค่ะ ตัดตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ขนาดแรกผึ้งก็ตัดขนาดกลางนะคะ ตัดไปให้หมดเส้นนะคะขนาดที่2นะคะ เดี๋ยวผึ้งจะตัดให้ดูเป็นขนาดใหญ่นะคะ ก็ตัดค่ะ กะเอานะคะ จากนั้นนะคะผึ้งจะใช้ไม้ตะเกียบนี้ค่ะ แตะน้ำเปล่าแล้วก็จุ่มลงไปตรงกลางแป้งแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกชิ้นนะคะ แล้วเอาแป้งนะคะ2ชิ้นมาประกบกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ประกบกันให้สนิททุกชิ้นเลยนะคะ พอประกบเสร็จแล้วนะคะ ผึ้งจะใช้มือนี่แหละค่ะ กดตรงกลางแล้วก็ยืดแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะนำไปทอดแล้วค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ย้ำว่าห้ามใช้ไฟแรง ใช้ไฟกลางน้ำมันร้อน แล้วก็เอาขนมลงไปทอดนะคะ แป้งมันจะได้ฟูสวยนะคะ และที่สำคัญมันจะค่อยๆสุกสีมันจะออกมาสวยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงนะคะ ขนมมันจะไหม้ก่อนที่ข้างในจะสุกนะคะ ย้ำนะคะว่าน้ำมันต้องร้อนขนมมันจะได้ไม่อมน้ำมันและมันจะได้ฟูสวยนะคะ เราก็ค่อยๆกลับขนมไปมานะคะ ให้มันสุกทั้งสองด้านเสมอกันนะคะ สีของขนมนะคะก็จะค่อยๆเหลืองสีทองสวยขึ้นมาทันทีนะคะพอขนมของเรานะคะใกล้จะสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมจากนั้นนะคะให้ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะตัวขนมออกมาสีเหลืองสวยมากค่ะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตัวขนมนะคะจะแห้งไม่อมน้ำมันเลยนะคะเพื่อนๆฉะนั้นใช้เทคนิคที่เพิ่งบอกนะคะว่าน้ำมันต้องร้อนใช้ไฟกลางค่ะปาท่องโก๋ของผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้ร้อนๆเลยค่ะเราก็จะทานคู่กับตัวสังขยาใบเตยของเรานะคะเข้ากันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะสังขยาใบเตยนะคะผึ้งได้สอนไว้แล้วนะคะกดเข้าไปดูในช่องของผึ้งได้เลยนะคะ ตัวแป้งข้างในเห็นไหมคะว่ามีความนุ่มมีความเป็นเส้นใยของตัวแป้งนะคะนี่ค่ะสูตรนี้แป้งจะกรอบนอกนะคะแล้วก็นุ่มในค่ะขนาดเย็นแล้วนะคะแป้งก็ยังนุ่มอยู่นะคะเพื่อนๆยิ่งได้ทานคู่กับตัวสังขยาใบเตยนะคะฟินระดับ10เลยค่ะเพื่อนๆเข้ากันดีมากค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ลองไปทำดูนะคะทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ